ทำได้ทุกคนแหละ ถ้าบอกว่าทำได้
ใช่ เออถ้าใจต้องการทำได้ทำได้ครับ
เออ อย่าไปบอกว่าทำไม่ได้ แล้วต้องบอกฉันทำได้
ใช่ครับผม สวัสดีครับผม มาครับโค้งมาขึ้นเนินตรงให้ตามเบาๆและทยอยคืนนะครับผม นั่งง่ายเป็นจริงๆสวัสดีครับ คลิปนี้กับการขับรถออกถนนใหญ่ นะครับ กับสาวน้อย
หัวหินสู่ชะอำ
หัวหินนะครับผม กับเบนซ์สาวน้อยตัวเล็กๆกับเบนซ์คันใหญ่ๆนะครับ วันนี้ออกถนนใหญ่ นะครับ
ใหญ่จนเบาะเนี่ย นั่งไม่สุด นั่งไม่สุดยาวจน
นั่งไม่สุดเลย อ่ะระวังนะจ๊ะด้านหน้ามีรถออกมา
จ้า จ้า จ้า
วิ่งตรงๆก่อนนิ่งๆมาก่อนนะครับ อ่ะตรงมา มองไปไกลๆสิด้านหน้าไฟแดงหรือไฟเขียว
แดงจ้า
ไฟแดงเลี้ยวขวา
เราตรง
เราตรงไปแสดงว่าเราไม่จำเป็นต้องเบรกก็ไล่มาก่อนนะครับ อ่า ขับรถหัวหินออกถนนใหญ่โล่งๆแบบนี้สบายๆวิ่งยาวๆนะครับ จากที่วิ่งแต่ก่อนไม่เกินสี่สิบตอนนี้ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยได้แล้วนะครับ สบายๆชิวๆตอนนี้รถเยอะนักเรียนเลิกเรียนก็ขับปกติไม่ขับเร็วมากนะครับ ขับนิ่งมากเลยทำไมถึงขับนิ่งก็เพราะว่า รถมันดีครับอืมรถดี
ไม่หรอกครูสอนดีด้วย มีเทคนิคใหม่ด้วยค่ะ
อ่า นักเรียนอยู่เป็นนะครับ
<laughs>
<laughs> แต่นักเรียนเก่งครับนักเรียนเก่งหัวไวเนี่ยวัยรุ่นสอนวัยรุ่นหัวไว
อืม
เออสอนปุ๊บก็ได้เลยเนี่ย
ตั้งใจเรียนบอกไว้ก่อนแล้วว่าจะตั้งใจเรียนมาสอนหน่อย
อืมนักเรียนตั้งใจเรียนมากครับตอนนี้
อ้อนวอนให้มาด้วยซ้ำ
อืม บอกครูมาเลยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวหนูจัดแจงให้หมดนะครับ คราวนี้นะครับบนถนนใหญ่เนี่ยมันต่างจังหวัดครับหัวหิน โล่งๆชิวๆสบายๆนะครับครับ
แต่แต่เมื่อกี้ก็ติดนะตรงหัวหินนะ
แต่ตรงเมื่อกี้ตรงที่
โรงเรียนเลิกพอดี
ลงหน้าโรงเรียนก็ไม่ได้ถ่ายมาแต่นักเรียนขับก็ปกติได้นะอาจจะมีแบบรถเยอะหน่อยนึงแต่ว่าก็ขับผ่าน
เฮีย ก็รอด
อืมขับผ่านได้สบายเลย
รอด รอด
อืม ตอนนี้ก็ ชิวๆนะครับ เริ่มใช้เกียร์เป็นแล้วนะครับเกียร์ก็จะอยู่ที่ ขวามือตรงก้านไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวก็จะอยู่
ซ้าย
ซ้ายมือนะครับ
เปลี่ยนซ้ายนะ
เออ อันนี้ก็สอนให้นักเรียนเข้าใจสอนให้ใช้ฟังก์ชันเป็นเออ สอนให้รู้วิธีการต่างๆนะครับ แล้วก็วันนี้มาก็ไม่มีอะไรนะ ชิวๆสบายนักเรียนได้แล้วพื้นฐานแน่นแล้วขับยังไงถ้าพื้นฐานแน่นนะครับขับออกถนนใหญ่ยังไงก็ขับได้ครับ อ่าแต่ว่าถ้าเป็นสวเนี่ยก็ต้องพื้นฐานฝึกพื้นฐานกันเยอะๆหน่อย เวลาออกถนนใหญ่จะได้สบายๆนี่ครับนิ่งๆสบายๆแบบนี้เลย นะครับ มองไปไกลๆซิไฟแดงหรือไฟเขียว
ไฟแดง
ไฟแดงงั้นก็ตรงมาก่อนครับอย่าเพิ่งเบรกนะ ไหลมาก่อนนะครับ อืมผมก็สอนเบรกสอนเติมคันเร่งนะครับ จะได้ไม่งง จะได้ไม่เหยียบผิดเหยียบถูกคันเร่งไม่เหยียบผิดไม่เหยียบถูกจะได้ไม่เอ่อ เหยียบคันเร่งแล้วพุ่งนะครับอืมมันมีวิธีการอยู่เท้ามารอที่เบรก เหยียบลง
เขียวแล้ว
เขียวแล้วแต่ข้างหน้าเขายังมีไฟแดงอยู่ยังหน้ายังมีไฟเบรกอยู่เราก็อย่าเพิ่งนะครับ ไฟเขียวก็จริงแต่ข้างหน้ายังไม่เคลื่อนที่
ไปสิคะเขียวแล้ว
เราก็ต้องรอไหลตามมาช้าๆเนิบๆเขาเคลื่อนที่หรือยังถ้าเขาเคลื่อนที่แล้วเติมคันเร่งตามแน่แน่สบายสบายครับผมเนอไม่จำเป็นต้องเบรกหัวทิ่มหัวตำนะครับ เราแค่แค่รอจังหวะเท่านั้นเองเห็นไหมเออเนี่ยสบายสบาย
มันขับง่ายดีนะพวงมาลัยเบรก
อืมง่ายใช่ไหม
ใช่
ตอนแรกคิดว่าคันใหญ่จะขับ
โอ้ยกลัว
กลัวใช่ไหม
ถึงขั้นจอดไว้เฉยๆรอครูมา
<laughs>
<laughs> รอเมื่อไหร่จะมารถก็จอดอยู่
เออรอตอนแรกบอกครูอย่าเพิ่งมานะเพราะว่าประกันยังไม่มา
ยังไม่มา
เออรอประกันมาก่อนเพราะยังไม่มั่นใจ ยังไม่กล้าขับเพราะว่าคันมันใหญ่จริงๆ S-Class ครับผมคันใหญ่เบิ่มๆเลย
เราก็ตัวอย่างกับมด
<laughs> นะครับนักเรียนก็อ่ารอคุณครูมาก่อนนะพอคุณครูมาก็พามาเรียนนี่ครับได้แล้วนี่เห็นไหมคล่องเลยนะครับ นักเรียนบอกอายุได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบค่ะ
อ่าเจ็ดสิบเป็นไงล่ะอ่า
สิบ
ยกคันเร่งเบาๆเท้ามารอที่เบรกแต่ไม่ต้องเบรกนะ อ่าฮะดูว่าเขาอยู่เลนไหนถ้าเขาอยู่เลนนู้นเราไปเลยครับเติมคันเร่งตามได้เลยไป ใช่ครับผมเยี่ยมมากๆครับ อืม ตรงมาเรื่อยๆครับ
อายุเพิ่มเฉยๆนะความรู้สึกไม่ค่อยได้เปลี่ยน
อ่าแน่นอนครับผม
ความความรู้สึกไม่ได้เปลี่ยนเลยนะว่าเอ้าปีนึงเอ้าอายุมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
อะไรเนี่ย
อืมแต่ยังแต่ยังรู้สึกว่ายังหนุ่มยังสาวอยู่
เออเสื้อผ้าก็ไม่เปลี่ยนไซส์
ไม่เปลี่ยนไซส์อยู่อืม
<laughs> เออแบบโอ้ยปีนึงมันเร็วมากเลยอ่ะ
อืมแต่ว่านักเรียนนะครับนักเรียนก็ save หุ่นตัวเองนะไม่ได้กินพร่ำเพรื่อนะครับกินผลไม้
ดูแลดูแล
ดูแลสุขภาพนั่งสมาธินะครับ
เล่นโยคะด้วยในบางโอกาส
เล่นโยคะด้วยนะครับ อ่ามานิ่งๆแล้วก็ดูดูครูอะไรนะ อ่าครูที่สอน ตั้งสมาธิ
อืม
ครูกล้วย
กล้วยอาจารย์กล้วย
อาจารย์กล้วยนะครับดูด้วยเออฟังฝึกสมาธิ
ปฏิบัติธรรม
อืม ปกติผมจะไม่รับนักเรียนนอกโรงเรียนนะ นอกนอกสถานที่นอกกรุงเทพนะแต่นักเรียนโทรมายังไงก็ไม่รู้รับเฉยเลยคุยกันไปคุยกันมา เออนะครับ
อันนี้ก็ตั้งใจเลยถ้ารับคือใช่
อ่าฮะ
ถ้าไม่รับก็ไม่ใช่เลยไม่โทรใหม่
ก็ไม่ใช่ผมก็ผมก็ไม่รับโทรศัพท์นะปกติผมไม่ค่อยรับโทรศัพท์นะ เออจับพลัดจับผลูยังไงไม่รู้
โทรปุ๊บนั่งนั่งนั่งคิดในใจถ้ารับใช่
อ่า
ถ้าไม่รับก็ไม่โทรอีกคือรอบเดียวถือว่าไม่ใช่
ไม่โทรอีก ก็ถือว่าจิตตรงกันนะครับผมนั่งสมาธิเหมือนกันจิตตรงกัน เออ นักเรียนก็บอกเออ
เรามาเจอกันอีกเรามาเจอกันอีก
มาเจอกัน นักเรียนก็บอกถ้าครูแวะมาแถวนี้ครูโทร
โทรเข้าไป
โทรมาเลยนะ
เก็บเก็บเบอร์ไว้ด้วยนะโทรเข้าไปนี่ก็จะเก็บเบอร์ครูไว้นะ
อืม ครับผม
มีมีปัญหาขัดข้องจะปรึกษา
อืม ก็ยินดีครับผม
เก็บไว้
เนี่ยก็เนี่ยครับผมก็นักเรียนนักเรียนตั้งใจมาเรียนเนี่ยถ้ามีความตั้งใจเนี่ยยังไงก็ได้ครับ สบายสบายจากที่แบบ ไม่กล้าออกถนนใหญ่เพราะรถเป็นคันใหญ่จริงๆนะครับถ้าเห็นรถนี่ใหญ่จริงๆใหญ่มากนะครับตรงๆนิ่งๆนะจ๊ะเขาจี้มาก็จริงแต่เราตรงๆนิ่งๆมาเลย อ่าฮะเราก็วิ่งปกติของเรานะครับนักเรียนเริ่ม เลี้ยงคันเร่งได้เลี้ยงเบรกได้นะครับ ผมสอนว่าวิธีเบรกต้องเบรกยังไงมีมีขั้นตอนการเบรกยังไงไม่ให้หัวทิ่มหัวตำผมสอนหมดแล้วนักเรียนทำได้แม่นเลยนะครับเก่งมาก เขาเรียนบอกว่าก็ฝึกจากช่องใช่ไหมดูคลิป
ใช่ ดูมาสี่ปีแล้วแหละ ด
อืม
ู ดูจนใครๆบอกอย่าไปดูเลยปวดหัว ไปไปขับจริงเถอะ
อืม เออ
เขาบอกดูแล้วมันปวดหัวเปล่าๆทำจริงมันไม่เหมือนหรอกเขาบอก
อืม
แต่ดูมันเป็นแนวทางนะ
ดูเป็นแนวทางครับ
เป็นแนวทางว่า เออ ประมาณนี้ อย่างโค้งเคิงเนี่ย
ครับ
เข้าโค้งเนี่ย ก็จำมานะ
ครับ
ก็เข้าได้เลย
เออนี่ครับ
จำมา
นั่นแหละครับเราก็ต้องฝึกเราก็ต้องดูมีข้อมูลเก็บข้อมูล พยายามรวบรวมความรู้ไว้นะครับไม่จำเป็นต้องดูช่องผมช่องเดียวนะดูช่องอื่นก็ได้เหมือนนักเรียนเนี่ยนักเรียนบอกดู
ดูทั่วๆไปแล้วก็ชอบครูคนไหนก็เน้นเลยดูแล้วกด่ไลค์
ดูทั่วๆไป ใช
กดไลค์ กดไลค์
ใช่เออถ้าดูแล้วชอบครูนี้ก็กดไลค์ไป
กดให้ทุกครั้ง
เออไม่ต้องเป็นไม่ต้องมาเรียนกับผมนะอ่าเรียนกับครูคนอื่นก็ได้ไม่ว่าเออดูคลิปดูดูคลิปคุณพี่ตั้มจนขับได้ละแต่อยากเรียนกับครูคนอื่นได้ไหมได้ไม่ได้ว่า
เอาเทคนิคเพิ่มไง
เออคนเราจริตมันไม่เหมือนกันเออชอบครูคนนี้อ่ะก็ดูไปแต่ชอบชอบชอบดูคลิปครูตั้มแต่อยากเรียนกับครูคนอื่นได้ไหมได้ไม่มีปัญหาอืมแล้วอยากดูคลิปครูตั้มแล้วอยากเรียนกับครูตั้มได้ไหมได้ก็ไม่มีปัญหาเช่นกันผมไม่ได้เก่งที่สุด ครูคนอื่นก็ไม่ได้มีใครเก่งที่สุดก็จะจริตใครจริตมันนะครับไปเลือกเรียนแต่ถ้าเรียนแล้วจริตอ๋อไปเรียนแล้วจริตไม่ตรง ก็ไม่เป็นไรก็ไปเรียนกับครูคนใหม่ นะครับซ้อมใหม่ทำใหม่นะครับ มันก็จะทำให้เราขับรถได้คล่องขึ้นเออไม่ได้ว่า ไม่ได้ไม่ได้ว่าคนนั้นไม่ดีไม่ได้ว่าคนนั้นไม่ดีก็แล้วแต่นักเรียนจริตคนเราไม่ตรงกัน
แต่แต่พี่ว่าเรียนขับรถแล้วขับรถเนี่ยสำคัญที่สุดคือสตินะ
ใช่ครับผม
พี่ว่าอันดับหนึ่งว่าพี่ว่าต้องตั้งสติแล้วมีสติ
ใช่
อันนี้ช่วยได้เยอะเลย
เอออย่างที่ผมสอนเมื่อเช้าเห็นไหมเราจะรู้ว่าอันไหนเบรกอันไหนคันเร่งจำได้ไหม
นั่นแหละ
เออนั่นแหละ
เอาสักสองร้อย
งั้น เออสองสองร้อยเลย นะครับ ก็พานักเรียนทำนะครับ เพราะบอกเทคนิคว่าอย่างนี้นะ
อืม
มันเป็นอย่างนี้นะ
เออแล้วมันได้จริงนะ
อ่า
มันแน่นเลยไง
เออนะครับนะ
เติมเต็ม
บางคนไม่รู้ไง
อืม
ไปเรียนกับแฟนมาแรก พุ่งใส่กำแพงเลย
พัดเตอร์รั้วสแตนเลส
รั้วสแตนเลสครับผม
ล้มลงมาเลยถ้าเขาไม่ยกเบรกมือนะ
เออ
กำแพงบ้านพังเลย
พังหมดเลยนะครับ
รถปิกอัพด้วย
ด้วย ด้วยความที่ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
ตกใจ
เออ
เขาบอกให้หยุดเราก็ตกใจเหยียบคันเร่งเลย
ตกใจ พุ่งเลย
เราก็มือใหม่อ่ะ
มือใหม่ใช่ไหม
ตกใจ
อืม นั่นแหละครับ
เลยบอกอย่ามาสอนอย่ามาสอนเดี๋ยวกัดกัน
<laughs> แฟนสอนไม่ได้ สอนไม่ได้เดี๋ยวกัดกันนะครับ
ได้ยินคนพูดมานักหนาว่าขับรถอย่าให้แฟนสอนเนี่ย
เออ
เรื่องจริงเลย
เรื่องจริงเลยนะ
บอกอย่ามาสอน
อืม แต่พอมาเรียนกับครูปุ๊บเห็นไหมแป๊บเดียวได้เลย เออ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เก่งนะ แต่จริงๆนักเรียนนะทำการบ้านมาเยอะมาก มันเลยทำให้นักเรียนเนี่ย อานิสงส์เนี่ยในการทำการบ้านมาเยอะเนี่ยทำให้
ตั้งใจตั้งใจ
เป็นเร็ว
ต้องมีความตั้งใจจริง
อืม ครับ มันก็เลยทำให้นักเรียนหูไว ทำแล้วเอออ๋อ แบบนี้เคยเรียนมาแล้ว เคยดูคลิปมาแล้วทำแบบนี้
ดู
เออ ก็เลยทำให้ได้คล่องขึ้นครับ ง่ายขึ้น ถึงแม้ว่าคันจะใหญ่ๆ รถเบนซ์คันใหญ่ๆแบบนี้ ก็ยังสามารถขับได้คล่อง เลี้ยวได้พ้นนะครับ
ชอบจินตนาการว่าอะไรป่ะพอแฟนซื้อรถคันใหญ่
อ่า
ผู้หญิงขับสิบล้อก็ยังขับได้เลย คิดอย่างนี้ไว้ฉันต้องทำได้สิ
เออ <chuckles> อืม
ขนาดสิบล้ออ่ะมีมีคนผู้หญิงคนหนึ่งเขา
อืม
เขาใส่คอกระเช้าอ่ะคนแก่น่ะขับสิบล้อน่ะ
เออ เออ เออ
ดังนะดูใน YouTube อ่ะ
อ๋อ
เขาขับสิบล้อขับกลางคืนด้วย
อ่า
เขาเรียกว่าสิบล้อคอกระเช้า
สิบล้อข้อกระเช้าใช่ไหม
เออแกแปดสิบแกเสียแล้วล่ะตอนเนี้ย
เออ
ดู YouTube ดูประจำเลยว่าโอ้แกเก่งอ่ะ
อืม อืม
แล้วเราอ่ะยังไม่แปดสิบ
อืม
เราต้องทำได้
ทำได้ นี่ พี่ก็เป็นกำลังใจให้สวท่านอื่นนะ
อืม
คนอื่นที่ต่ำกว่าเจ็ดสิบที่กำลังท้อนะครับกำลังสิ้นห้วัง
โอ ยไม่ต้องกลัวก็คิดถึงว่าคอกระเช้าอ่ะแปดสิบขับสิบล้ออ่ะ กลางคืนนะไปส่งของอ่ะไปกลางคืน
เออ เออ เนี่ยก็ยังขับได้เนี่ย อันเนี้ยเจ็ดสิบก็ยังขับเบนซ์คันใหญ่ๆได้ ดังนั้นคันที่ใครที่อายุน้อยกว่า อืม ห้าสิบ หกสิบ โอ้ยครู หกสิบ มันจะไปเรียนไหวเหรอ
โอ้ย
ห้าสิบ จะไปเรียนไหวเหรอ นี่ครับผม
เรียนได้
เรียนได้ครับ ถ้าใจต้องการนะ ถ้าใจอยากฝึกนะ
หูดีตาดีสมองยังมีเอาเถอะทำได้หมด
ทำได้หมดครับ สบายๆเลยนะครับ ต้องหลายคนอาจจะสงสัย เอ๊ะ เอ่อ นักเรียนท่านนี้น่าคุ้นๆใครหรือเปล่านะครับ ก็เป็นแม่ของเชฟ เอ่อ
เชฟบูโต
ฮูโตะนะครับ ฮูโตะนะ นะครับ เป็นนัก เป็นเชฟ
Chef's Table
Table นะครับผม เออ เอ๊ะ เชฟอะไร เชฟฮูโตะ ก็ลองไป search ดูนะ นะครับ ข้างหน้าไฟแดงหรือไฟเขียวจ๊ะ
แดงค่ะ
อ่า ไฟแดงเลี้ยวขวานะ อืม เราไหลตามมาก่อน
เราจะตรงเราจะตรง
เราจะตรงไป ไหลตามมาเรื่อยๆนิ่งๆ อืม
เราตรงได้นี่ไฟอ่ะ
ตรงได้ใช่ครับผมเออเห็นไหมครับถึงจะ
โอเคเราตรงได้อยู่โอเค
เนี่ย หูตาก็ต้องชัดแจ๋ว
ได
สบายๆอ้ยู่
เป็นคนตายาว
อืม ไปตรงไปครับ
เดี๋ยวเราก็จะ เข้า
ซ้ายใช่ไหม โอเค ดูกระจกมองข้างฝั่ง เอ่อเราจะเข้าขวาใช่ไหม
เข้าขวา
เข้าได้ไหม
มันมีรถมาใกล้อ่ะ ได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
ไหลจี้มาไหลจี้มาจี้มา
แต่เราเข้าเลยนะ
อ่าฮะ โอเคเขาชะลอให้เราแล้วก็เข้ามาเลย โอเค เราจะเลี้ยวขวาใช่ไหม อ่าวิ่งตรงมาก่อนนะจ๊ะไฟแดงหรือไฟเขียว
แดงอยู่ทั้งหมด
ไฟแดงแสดงว่าไปไม่ได้เราก็ต้องรอนะครับผม
แดงทั้งหมด
อืม ปึ๊บ
เราจะเนี่ยโลตัสอยู่ตรงเดียวแต่เราเข้าซอยไป
ครับผม เบรกเบาๆนิ่มๆเยี่ยมครับผม อ่า คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับก็ให้ให้รู้ว่า อายุเยอะก็ยังสามารถขับรถได้นะครับมีความตั้งใจดูคลิปบ่อยๆ
สู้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 
ทำได้แน่นอนครับอืมอย่างนักเรียนท่านนี้ตั้งใจมากแป๊บเดียวสอนพอรู้ปุ๊บมีความตั้งใจดูคลิปมาทำการบ้านมาอย่างเต็มที่พอมาเรียนมารู้เทคนิคอ๋อโอเคบรรจบกันปุ๊บได้เลยสบายๆนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคุณแม่ครูคุณแม่อะไรนะเอ่อเชฟ
เชฟฮูโต
ฮูโตนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับคุณแม่บ๊ายบายด้วยครับเย
เป็นกำลังใจให้นะคะ
้ เป็นกำลังใจให้ครับ
ทำได้ทุกคนแหละถ้าบอกว่าทำได้
ใช่ ถ้าใจต้องการทำได้ทำได้ครับ
เอออย่าไปบอกว่าทำไม่ได้เราต้องบอกฉันทำได้
ใช่ครับผม
บอกตัวเองไปเลยฉันทำได้
ใช่พลังบวกต้องมีเราต้องทำได้ครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
เราต้องทำได้
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับผม ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับอ่านะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆ สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ขับรถออกไปทำงานได้ ขับรถไปโรงพยาบาลได้ ขับรถบนถนนจริง ขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผมอ่าเบอร์โทรนะครับ ใครสนใจนะเบอร์โทร เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะ ใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนด้วยกันนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ รีบไปได้กันนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ bye